กุญแจของชีวิตที่สำคัญนะคะ วันนี้โค้ชแพมจะมาพูดถึงในเรื่องของกุญแจชีวิตนะคะทุกคน กุญแจชีวิตที่สำคัญของในชีวิตเราทุกคนนะคะ รู้ป่ะคะว่ามันคืออะไรคะ มันคือความเชื่อค่ะทุกคน ความเชื่อของเราเนี่ยแหละค่ะ มันจะนำพาให้เราไปเป็นไปตามสิ่งที่เราเชื่อ ดังนั้นถามว่าวันนี้คุณเชื่อว่าตัวเองเป็นใคร คุณเชื่อว่าตัวเองสำเร็จแบบไหน คุณเชื่อว่าตัวเองมีความสุขหรือไม่ คุณเชื่อว่าตัวเองจะมั่งคั่งร่ำรวยได้หรือไม่ คุณเชื่อว่าตัวเองจะสำเร็จในกิจการเนื้องานที่คุณทำหรือไม่ ดังนั้นความเชื่อของคุณนั่นแหละค่ะ มันก็คือผลลัพธ์ในชีวิตคุณในวันข้างหน้า วันนี้คุณเชื่อว่าตัวเองเป็นแบบไหน คุณก็จะได้เป็นแบบนั้น วันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบไหน วันหน้าคุณก็จะได้เป็นแบบนั้น วันนี้คุณเชื่อว่าตัวเองเก่งแค่ไหน คุณก็จะเป็นแบบนั้น แล้ววันนี้คุณเชื่อว่าตัวเองเป็นยังไงคะนะวันนี้ค่ะ วินาทีนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังท้อหดหู่เศร้าใจหม่นหมอง นั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณรู้สึกและก็มันจะกลายเป็นความเชื่อ และมันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ ดังนั้นถามตัวเองก่อนค่ะว่าตอนนี้รู้สึกยังไง คิดแบบไหน เชื่อว่าโลกนี้คืออะไร เชื่อว่าโลกนี้ฉันเกิดมาเพื่ออะไร เชื่อว่าโลกนี้ฉันเกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวฉัน ฉันเชื่อว่าฉันเกิดมาเพื่อสร้างความดีให้กับโลกนี้ ฉันเชื่อว่าโลกนี้รักฉัน ฉันเชื่อว่าจักรวาลแห่งนี้มีแต่ความสุขและสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้น คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบนั้น นั่นคือความเชื่อของเราค่ะ และก็แพมอยากบอกว่าจริงๆแล้วเรานี่แหละเป็นคนที่จะสร้างชีวิตของเราด้วยตัวของเราเอง เรานี่แหละจะเป็นคนที่ไขกุญแจชีวิตของเราด้วยตัวของเราเอง นี่คือเรื่องจริงค่ะ เมื่อก่อนโค้ชแพมไม่เข้าใจในหลักการการใช้ชีวิต แต่เมื่อโค้ชแพมเข้าใจแล้วโค้ชแพมก็อยากบอกคุณและอยากส่งต่อกุญแจนี้ให้กับคุณทุกคนว่ากุญแจจริงๆแล้วกุญแจสำคัญในชีวิตของเราค่ะ มันคือความเชื่อ ความเชื่อในสิ่งที่เราเป็น ความเชื่อว่าเราได้รับแบบไหน ความเชื่อว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ความเชื่อว่าเราจะเป็นใคร เป็นอะไรบนโลกใบนี้ นั่นแหละค่ะ จงหาความเชื่อของคุณให้เจอ แล้วก็เดินตามสิ่งที่คุณเชื่อ เช่น ฉันเชื่อว่าฉันคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ และมั่งคั่งร่ำรวยที่สุดบนโลกใบนี้ คุณก็จะเป็นความเชื่อแบบนั้นค่ะ เช่น คุณเชื่อว่าฉันจะประสบความสำเร็จในธุรกิจของฉัน ฉันจะประสบความสำเร็จในอาชีพของฉัน ฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิตฉัน ฉันจะประสบความสำเร็จในด้านความรักครอบครัว กิจการเนื้องาน คุณเชื่อว่าอะไร คุณก็จะได้แบบนั้นค่ะ วันนี้สร้างความเชื่อด้านดีให้กับตัวเองค่ะ สร้างความเชื่อด้านดีแล้วก็จะเห็นแต่สิ่งดีๆ เห็นแต่โอกาสดีๆ เห็นแต่ผู้คนดีๆ ที่มาสนับสนุนคุณ ให้เป็นคนที่ได้รับประสบความเชื่อแบบนั้น ดังนั้น จงเชื่อในด้านดี จงเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ จงเชื่อในสิ่งที่คุณคิด ดังนั้นนะคะคำพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่แล้วว่านะคะทำดีคิดดีจะได้ดี งั้นก็เชื่อแล้วก็ลงมือทำตามในทุกๆวันค่ะ แล้วสร้างแบบนั้นให้มีความสุข และก็เป็นไปในทางที่เราต้องการนะคะ จงเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการนะคะทุกคน บ๊ายบาย